6:30 นาทีแสงแดดอ่อนๆยามเช้าค่อยๆสาดส่องผ่านผ้าม่านสีขาวนวลเข้ามาในห้องครัวของคุณ บรรยากาศเงียบสงบมีเพียงเสียงนกร้องแว่วมาไกลๆ คุณเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์ครัวด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมไปด้วยพลังรักตัวเอง วันนี้คือวันเริ่มต้นใหม่ของการดูแลสุขภาพ มือของคุณหยิบลูกมะนาวสีเหลืองทองอวบอิ่มขึ้นมา กลิ่นหอมระเหยจากผิวมะนาวเตะจมูกให้ความรู้สึกสดชื่นอย่างบอกไม่ถูก คุณออกแรงกดมีดลงไปเบาๆ จนน้ำมะนาวใสๆไหลเยิ้มออกมา จากนั้นคุณก็บรรจงคั้นมันลงในแก้วน้ำอุ่นที่เตรียมไว้ ควันหอมกรุ่นลอยฟุ้งขึ้นมาพร้อมกับความหวังว่า แก้วนี้แหละคือยาสูบวิเศษที่จะช่วยล้างสิ่งสกปรกออกจากลำไส้ ช่วยให้หน้าท้องแบนราบ และเติมความสดใสให้กับผิวพรรณ คุณกระดกน้ำมะนาวอุ่นๆรสเปรี้ยวละมุนนั้นลงคอไป ความรู้สึกอุ่นซ่านแผ่กระจายไปทั่วอก คุณยิ้มกับตัวเองในกระจกพลางคิดว่า ร่างกายต้องขอบคุณเราแน่ๆ ที่ส่งของดีขนาดนี้เข้าไปจัดการกับสารพิษที่ตกค้างมาทั้งคืน แต่นี่คือจุดที่ผมอยากให้คุณหยุดหายใจลึกๆ แล้วลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดูสักนิดครับ เพราะในขณะที่คุณกำลังรู้สึกฟินกับเครื่องดื่มคลีนๆแก้วนี้ ลึกลงไปในระดับเซลล์ใต้พิกัดกระเพาะอาหารของคุณ ร่างกายอาจกำลังกรีดร้องด้วยความตกใจ และกำลังพยายามทำสงครามเพื่อเอาชีวิตรอดจากกองทัพกรด ที่คุณเพิ่งส่งลงไปโดยไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อยทำไมเราถึงเชื่อเรื่องนี้กันหัวปักหัวปำขนาดนี้ล่ะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่คุณจะเชื่อ เพราะไม่ว่าจะเปิดหน้าจอโทรศัพท์เครื่องไหน เข้าไปในกลุ่มคนรักสุขภาพกลุ่มใด หรือแม้แต่ดาราฮอลลีวูดชื่อดังไปจนถึงอินฟลูเอนเซอร์สายวีแกนทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า น้ำมะนาวอุ่นตอนเช้าคือความลับของความเป็นอมตะ มันคือการล้างสารพิษหรือที่เขาเรียกกันว่าการดีท็อกซ์นั่นเอง ความเชื่อนี้ถูกส่งต่อกันมาเหมือนมรดกทางวัฒนธรรมสุขภาพจนกลายเป็นกฎเหล็กที่ห้ามสงสัย เราถูกฝังหัวว่าความเปรี้ยวจะไปกัดชะล้างไขมัน ความร้อนของน้ำจะไปละลายเมือกมูกในลำไส้ และวิตามินซีจะกลายเป็นเกราะป้องกันโรค ผมเข้าใจคุณอย่างที่สุดครับ ความรู้สึกที่อยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ร่างกายตัวเอง คือเจตนาที่บริสุทธิ์และน่าชื่นชมมาก คุณไม่ได้ทำผิดหรอกครับที่เดินตามเข็มทิศที่สังคมส่วนใหญ่ชี้บอก แต่วันนี้ผมอยากจะขออนุญาตสวมบทบาทเป็นกล้องขนาดจิ๋วที่จะพาคุณดำดิ่งลงไปดูว่า เมื่อน้ำมะนาวแก้วนั้นเดินทางผ่านลำคอของคุณลงไปแล้ว สภาพแวดล้อมภายในร่างกายของคุณต้องเจอกับอะไรบ้าง เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเรากำลังจะย่อส่วนตัวเองให้เหลือขนาดเท่าละอองน้ำแล้วกระโดดลงไปในสไลเดอร์ที่เรียกว่าหลอดอาหารพร้อมๆกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกมืดที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนภายในช่องท้องครับ เมื่อคุณกลืนน้ำมะนาวลงไป ลองนึกภาพว่าหลอดอาหารของคุณคือท่อส่งเสบียงขนาดใหญ่ ที่มีผนังเป็นกล้ามเนื้อสีชมพูอ่อนที่นุ่มนวลและอ่อนโยน ปกติแล้วท่อนี้จะทำหน้าที่ส่งต่ออาหารที่เคี้ยวจนละเอียดไปสู่โรงงานหลัก แต่น้ำมะนาวแก้วนี้มาในรูปแบบของเหลวที่ความเข้มข้นของกรดค่อนข้างสูง มันไหลพรวดลงไปอย่างรวดเร็ว ปลายทางของเราคือกระเพาะอาหาร ซึ่งถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆกระเพาะอาหารของคุณก็คือ ปราสาทหลวงที่ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตและแข็งแรงที่สุดในอาณาจักร ภายในปราสาทแห่งนี้มีเจ้าหญิงที่ชื่อว่าเยื่อบุทางเดินอาหาร เธอสวมชุดสีชมพูสดใสที่ทำจากเนื้อเยื่ออ่อนนุ่มและบอบบางมาก แต่เธอฉลาดครับ เธอรู้ว่าในปราสาทนี้มีมังกรพ่นไฟที่ชื่อว่ากรดเกลืออาศัยอยู่ มังกรตัวนี้ทำหน้าที่ย่อยสลายอาหารที่ตกลงมา เจ้าหญิงเยื่อบุจึงสร้างเกราะป้องกันตัวเองด้วยการหลั่งเมือกเหนียวข้น สีใสๆ ออกมาเคลือบผนังปราสาทไว้ทั้งหมด เปรียบเสมือนกำแพงเจลกันไฟที่หนาแน่น เพื่อไม่ให้มังกรกรดเกลือหันมาทำร้ายผนังปราสาทเสียเอง
ในยามเช้าที่คุณยังไม่ได้ทานอะไรเลย ปราสาทแห่งนี้อยู่ในสภาวะสงบเงียบ มังกรกรดเกลือยังหลับใหลอยู่ก้นถ้ำและกำแพงเจลก็ยังทำงานได้ตามปกติ แต่ทันใดนั้นเอง ประตูเมืองด้านบนก็เปิดออก น้ำมะนาวอุ่นๆ พุ่งตกลงมาเหมือนน้ำป่าไหลหลากลงสู่บ่อกลางปราสาท ในมุมมองของวิชาเคมี น้ำมะนาวคือกรดซิตริกที่มีความดุร้ายไม่แพ้กรดในกระเพาะเลย เมื่อมันมาถึงตอนที่ท้องว่าง กำแพงเจลที่เคลือบผนังกระเพาะไว้อาจจะยังเตรียมตัวไม่ทัน หรือในบางจุดมันอาจจะบางลงตามธรรมชาติในช่วงที่ไม่มีอาหาร ลองนึกภาพนะครับว่า คุณเอาแปรงขัดผิวที่แข็งที่สุดไปขัดลงบนผิวเด็กทารกที่บอบบาง น้ำมะนาวที่เข้มข้นเกินไปในขณะที่ท้องว่าง มันไม่ได้ไปล้างพิษแบบที่ใจเราคิด แต่มันเหมือนกับการที่คุณเทน้ำส้มสายชูลงไปบนแผลสดที่ยังไม่ปิดสนิท กรดซิตริกเหล่านี้จะเริ่มเข้าไปทักทายกับเซลล์เยื่อบุที่ไร้การป้องกัน มันเริ่มกัดกินและระคายเคืองปลายประสาทที่อยู่ใต้ชั้นเมือกทำให้เกิดสัญญาณเตือนภัยที่ส่งตรงไปยังสมองว่า เฮ้ย มีผู้บุกรุกที่มีฤทธิ์กัดกร่อนกำลังโจมตีเราอยู่ ความวุ่นวายระดับจุลภาคเริ่มเกิดขึ้น พนักงานระดับเซลล์ที่ทำหน้าที่ผลิตเมือกต้องเร่งทำงานอย่างหนัก เพื่อซ่อมแซมส่วนที่ถูกกรดมะนาวโจมตี แต่ปัญหาคือน้ำที่คุณดื่มเข้าไปมันอุ่นด้วยใช่ไหมครับ ความอุ่นนี่แหละคือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดี มันทำให้หลอดเลือดบริเวณผนังกระเพาะขยายตัว และนั่นหมายถึงการเปิดประตูให้กรดซึมลึกเข้าสู่ชั้นเนื้อเยื่อได้ง่ายขึ้นกว่าน้ำเย็นเสียอีก การที่คุณรู้สึกอุ่นๆท้อง หรือบางคนอาจจะรู้สึกมวนๆเล็กน้อย นั่นไม่ใช่สัญญาณของการล้างพิษที่ได้ผล แต่มันคือเสียงตะโกนเตือนจากเซลล์ว่ากำแพงประสาทกำลังถูกกัดกร่อน ยิ่งไปกว่านั้น มังกรกรดเกลือที่หลับอยู่ เมื่อได้กลิ่นความเปรี้ยวและสัมผัสได้ถึงของเหลวที่ตกลงมา มันจะเข้าใจผิดคิดว่าอาหารจานยักษ์กำลังจะตามมา มันจึงตื่นขึ้นมาและพ่นกรดซ้ำเติมลงไปอีกรอบ ทีนี้ในกระเพาะของคุณเลยกลายเป็นสมรภูมิที่มีทั้งกรดจากภายนอกและกรดจากภายในรวมตัวกัน โดยที่ไม่มีโปรตีนหรือกากใยอาหารใดๆมาช่วยเจือจาง หรือเป็นตัวรองรับแรงปะทะเลย ลองมองไปที่พนักงานตับของเราบ้างครับ หลายคนเชื่อว่าน้ำมะนาวจะไปช่วยตับอาบน้ำล้างตัว แต่ความจริงคือ ตับเปรียบเสมือนโรงงานบำบัดสารพิษที่ไฮเทคที่สุดในโลก มันมีเครื่องจักรที่ชื่อว่าเอนไซม์ทำงานอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง ตับไม่ได้รอให้น้ำมะนาวมาขัดถูสารพิษออก แต่มันต้องการพลังงานและสารอาหารที่สมดุลเพื่อขับเคลื่อนโรงงาน การส่งกรดจำนวนมากลงไปในตอนเช้าอาจทำให้ตับต้องทำงานหนักขึ้นในการรักษาสมดุลความเป็นกรดด่างในเลือด ที่ได้รับสารจากการดูดซึมผ่านกระเพาะที่กำลังระคายเคือง ภาพการล้างพิษที่สวยหรูในความคิดเรากับภาพความจริงระดับเซลล์ที่กำลังชุลมุนวุ่นวาย มันช่างต่างกันลิบลับครับ คุณอาจจะคิดว่าคุณกำลังทำความสะอาดบ้าน แต่ในความจริง คุณอาจจะกำลังเอาน้ำยาล้างห้องน้ำสูตรเข้มข้นไปราดลงบนพรมไหมที่แสนแพงในห้องนั่งเล่นของตัวเองอยู่ก็ได้ ความบอบบางของระบบทางเดินอาหารในช่วงตื่นนอน คือช่วงเวลาที่ร่างกายต้องการการปลอบประโลม ไม่ใช่การจู่โจมด้วยสารที่มีค่าความเป็นกรดต่ำขนาดนั้น นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครับ เราเพิ่งเห็นภาพความวุ่นวายในสมรภูมิกระเพาะอาหารไปเพียงแค่เสี้ยวเดียว แต่ความลับที่สำคัญกว่านั้นคือ แล้วทำไมบางคนถึงบอกว่าดื่มแล้วดีขึ้นจริง ๆ และความจริงที่วิทยาศาสตร์ยุคนี้ค้นพบเกี่ยวกับความเข้มข้นและช่วงเวลาคืออะไรกันแน่ ต่อไปผมจะพาคุณไปเจอกับจุดหักมุมที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากที่ไหน และเราจะมาหาคำตอบกันว่า ถ้ามะนาวมันมีประโยชน์จริง ๆ เราจะกินมันอย่างไรไม่ให้เป็นการวางระเบิดเวลาไว้ในท้องของตัวเองครับ สัญญาณเตือนภัยในกระเพาะของคุณกำลังดังขึ้นเรื่อยๆ แล้ว เรามาหาทางปิดมันกันครับ
ท่ามกลางเสียงไซเรนเตือนภัยที่กำลังดังระงมอยู่ในกระเพาะอาหารของคุณ จากการรุกรานของกรดมะนาว ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจุดหักมุมที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ครับ หลายคนอาจจะกำลังขมวดคิ้วแล้วตั้งคำถามในใจว่า อ้าว แล้วที่เขาบอกว่ามะนาวมีฤทธิ์เป็นด่างล่ะ ที่เขาบอกว่ากินแล้วเลือดจะเป็นด่าง ช่วยต้านมะเร็งล้างสารพิษ ทั้งหมดนั่นคือเรื่องโกหกอย่างนั้นหรือ ผมขอชวนคุณขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดครับ เพราะความจริงทางวิทยาศาสตร์ในปี 2026 นี้ มันมีความซับซ้อนและน่าตื่นเต้นกว่าบทความในอินเทอร์เน็ตที่คุณเคยอ่านมาหลายเท่านัก เรามาเริ่มต้นที่ความเชื่อเรื่องความเป็นด่างกันก่อนครับ นี่คือมายากลทางเคมีที่ทำให้คนทั่วโลกเข้าใจผิดมานานหลายสิบปี จริงอยู่ที่เมื่อมะนาวถูกเผาผลาญโดยตับของเราแล้ว สารตกค้างที่เหลือจากการย่อยจะมีฤทธิ์เป็นด่าง แต่นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่มันผ่านด่านหน้าอย่างกระเพาะอาหาร และถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดไปแล้วครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ เปรียบเสมือนคุณกำลังขนส่งอาวุธเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงไปยังโรงงานเพื่อแปรรูปเป็นปุ๋ยชั้นดี แม้ว่าปลายทางมันจะกลายเป็นปุ๋ยที่มีประโยชน์ต่อต้นไม้ แต่ในระหว่างการขนส่ง ถ้าท่อส่งของคุณรั่ว หรือคุณเทมันลงไปบนพื้นหญ้าโดยตรงก่อนจะถึงโรงงาน พื้นหญ้าตรงนั้นก็ไหม้เกรียมอยู่ดีครับ ร่างกายของเรามีระบบควบคุมความเป็นกรดด่างในเลือดที่เข้มงวดมาก เปรียบเสมือนนักเดินเชือกที่เก่งที่สุดในโลก เขาทรงตัวอยู่บนเส้นลวดที่แคบมากๆตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะกินน้ำมะนาวเข้าไปเป็นแกลลอน หรือกินเนื้อสัตว์ที่สร้างกรดมหาศาล ร่างกายของคุณจะไม่มีวันปล่อยให้เลือดกลายเป็นกรดหรือด่างจนเกินไป เพราะนั่นหมายถึงความตายทันที ดังนั้นความเชื่อที่ว่าการดื่มน้ำมะนาวจะช่วยเปลี่ยนเลือดให้เป็นด่างเพื่อฆ่าเซลล์มะเร็ง จึงเป็นเรื่องที่เกินจริงไปมากในทางชีวภาพ เพราะเลือดของคุณจะรักษาความสมดุลของมันเองผ่านทางลมหายใจและการทำงานของไตอยู่แล้ว โดยแทบไม่ต้องพึ่งน้ำมะนาวแก้วนั้นเลย และนี่คือหมัดฮุกที่เจ็บแสบที่สุดครับ ในขณะที่คุณกังวลเรื่องการล้างพิษในตับหรือลำไส้ คุณอาจกำลังมองข้ามปราการด่านแรกที่แข็งแกร่งที่สุดในร่างกายไป นั่นคือฟันของคุณครับ ลองนึกภาพว่าฟันของคุณคือ อัศวินในชุดเกราะสีขาวเงางาม เกราะนั้นคือเคลือบฟัน ซึ่งเป็นสารที่แข็งแกร่งที่สุดในร่างกายมนุษย์ แข็งกว่ากระดูกเสียอีก แต่น้ำมะนาวอุ่นๆที่คุณจิบทุกเช้านั่นแหละครับ คือฝนกรดที่ตกลงมาใส่ชุดเกราะของอัศวินทุกวันทุกวัน กรดซิตริกจะเข้าไปทำปฏิกิริยาละลายแคลเซียมออกจากเคลือบฟันทำให้เกราะที่เคยเรียบเนียนเริ่มขรุขระเป็นรูพรุน และบางลงเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่รู้สึกตัวเลยสักนิด จนกระทั่งวันหนึ่งที่คุณเริ่มเสียวฟันเวลาดื่มน้ำเย็น หรือเห็นฟันเริ่มมีสีเหลืองนวลจากชั้นเนื้อฟันข้างในที่โผล่ออกมา เมื่อนั้นแหละครับที่ชุดเกราะของอัศวินถูกทำลายลงอย่างถาวร เพราะเคลือบฟันเป็นส่วนที่ร่างกายสร้างทดแทนใหม่ไม่ได้ แล้วเรื่องการล้างพิษหรือดีท็อกซ์ล่ะ วิทยาศาสตร์ยุคใหม่ยืนยันชัดเจนครับว่าคำว่าสารพิษที่ตกค้างอยู่ในร่างกาย ไม่ได้เป็นเหมือนคราบสบู่ในท่อระบายน้ำที่เอาแปรงไปขัดออกได้ ตับและไตของคุณคือโรงงานบำบัดน้ำเสียที่ไฮเทคที่สุด พนักงานในโรงงานนี้ไม่ได้ต้องการน้ำยาล้างจานรสเปรี้ยว เข้าไปช่วยขัดถู แต่เขาต้องการวัตถุดิบคุณภาพดีและเวลาพักผ่อน การที่คุณดื่มน้ำมะนาวแล้วรู้สึกสดชื่น หรือน้ำหนักลดลงในตอนแรก ส่วนใหญ่เกิดจากปรากฏการณ์หลอกตัวเองของสมอง และการที่ร่างกายได้รับน้ำเข้าสู่ระบบมากขึ้น หลังจากขาดน้ำมาทั้งคืน รวมถึงการที่กรดไปกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวแรงขึ้นจนคุณขับถ่าย แต่นั่นไม่ใช่การล้างสารพิษครับ มันคือการกระตุ้นการขับถ่ายด้วยการระคายเคืองต่างหาก ถ้าอย่างนั้นมะนาวคือผู้ร้ายอย่างเดียวเลยหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ครับ มะนาวยังคงเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่มีวิตามินซีสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ยอดเยี่ยม แต่วิธีการที่เราใช้อยู่นั้นมันสุดโต่งและขัดต่อธรรมชาติของร่างกายไปหน่อยครับ ทางออกที่ชาญฉลาดและเป็นมิตรกับร่างกายที่สุดในปี 2026 นี้ ไม่ใช่การเลิกดื่มน้ำมะนาวครับ แต่คือการดื่มอย่างมีกลยุทธ์ ผมขอให้ข้อมูลที่ทำได้จริง 3 ข้อ เพื่อให้คุณยังได้รับประโยชน์จากมะนาวโดยไม่ทำร้ายตัวเองครับ
ข้อแรกคือการเปลี่ยนเวลาสังหารให้เป็นเวลาเสวยสุขครับ อย่าดื่มน้ำมะนาวเข้มข้นในขณะที่ท้องว่างเปล่าเด็ดขาด ให้ร่างกายได้ทานอาหารเข้าไปก่อนสักนิด เพื่อให้มีกองทัพอาหารเข้าไปรองรับกรด ไม่ให้กรดพุ่งตรงไปโจมตีผนังกระเพาะโดยตรง หรือถ้าคุณอยากดื่มตอนเช้าจริง ๆ ให้เจือจางน้ำมะนาวในน้ำเปล่าปริมาณมากๆ จนแทบไม่รู้สึกถึงความเปรี้ยวจัด และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าดื่มน้ำอุ่นจัดจนเกินไป เพราะความร้อนจะไปทำลายวิตามินซีบางส่วนที่คุณต้องการ และเพิ่มการดูดซึมกรดเข้าสู่เนื้อเยื่อได้เร็วขึ้น น้ำอุณหภูมิห้องคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเซลล์ครับ
ข้อที่ 2 คือการสร้างอุโมงค์ทางด่วนครับ หากคุณยังรักรสชาติของน้ำมะนาวยามเช้า ให้ใช้หลอดดูดเสมอ และวางปลายหลอดให้ข้ามผ่านฟันของคุณ ไปลงที่โคนลิ้นโดยตรง เพื่อลดระยะเวลาที่กรดจะสัมผัสกับชุดเกราะเคลือบฟันของคุณให้น้อยที่สุด และหลังจากดื่มเสร็จอย่าเพิ่งรีบแปรงฟันนะครับ นี่คือความผิดพลาดที่หลายคนทำ เพราะตอนนั้นเคลือบฟันของคุณกำลังอ่อนแอจากฤทธิ์กรด การแปรงฟันทันทีเหมือนกับการเอาแปรงลวดไปขัดกำแพงที่เพิ่งโดนน้ำยากัดมาหมาดๆ ให้บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดหลาย ๆ รอบ แล้วรออย่างน้อย 30 นาที ให้แร่ธาตุในน้ำลายกลับมาซ่อมแซมฟันก่อนค่อยแปรงฟันครับ ข้อสุดท้ายคือการฟังเสียงกระซิบจากภายในครับ ร่างกายของแต่ละคนคือจักรวาลที่ไม่เหมือนกัน บางคนมีผนังกระเพาะที่แข็งแรงเหมือนกำแพงเหล็ก แต่บางคนบอบบางเหมือนเนื้อเยื่อกล้วยไม้ ถ้าคุณดื่มน้ำมะนาวแล้วรู้สึกแสบอก มีอาการกรดไหลย้อน หรือปวดท้องมวนๆ นั่นคือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงครับ ร่างกายกำลังบอกว่าวิธีนี้ไม่เหมาะกับฉัน อย่าฝืนทำเพียงเพราะคนอื่นบอกว่าดี เพราะไม่มีใครรู้จักประสาทร่างกายของคุณดีเท่าตัวคุณเอง สุดท้ายนี้ ผมอยากให้คุณลองมองร่างกายในมุมใหม่ครับ ร่างกายไม่ใช่เครื่องจักรที่สกปรกจนต้องหาอะไรแรงๆมาชะล้าง แต่มันคือระบบนิเวศที่แสนประณีตและเปราะบาง การดูแลสุขภาพที่แท้จริงไม่ใช่การพยายาม ยัดเยียดสิ่งที่เราคิดว่าดีเข้าไปอย่างรุนแรง แต่คือการทำความเข้าใจและยืดหยุ่นไปตามธรรมชาติของมัน บางครั้งความลับของสุขภาพที่ดีที่สุด อาจไม่ได้อยู่ในแก้วน้ำมะนาวที่หรูหรา แต่อยู่ในความสมดุลและความพอดีที่เรามอบให้ตัวเองในทุกๆวัน การรักตัวเองที่แท้จริงเริ่มต้นจากการเลิกทำร้ายตัวเองด้วยความเชื่อที่ผิดๆ และหันมามองลึกลงไปถึงความต้องการที่แท้จริงของเซลล์ทุกเซลล์ที่กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อคุณอยู่ ดูแลหัวใจให้เหมือนดูแลร่างกาย และดูแลร่างกายให้เหมือนดูแลคนรักที่บอบบางที่สุดนะครับ เพราะบางทีสิ่งที่เราดูแลดีที่สุด อาจเป็นสิ่งที่เราเข้าใจผิดมากที่สุด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ